ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບເນາະ ຝາກທຸกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานแหน่เด้อ โอเค เฮาไปเบิ่งคลิปกันเลย วู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ช่วยแฟนเองเนาะ ยาฮู ทุกคนเบิ่งสกินก็น่าจะฮู้เนาะว่าเราอยู่ในสกินหยัง นั่นก็คือมิตสึรินั่นเองนะคะ ซึ่งชื่อจริงคืออะไรนะ คันอะไรวะ คันโรจิหรือคันจิโร่ คันโรจิมิตสึริหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกหวานด้วยนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้มาช่วยเฉยๆนะ เราจะมาทำคลิปจีบแฟนด้วยนะคะ นี่ ซึ่งทุกคนก็ขอมาเยอะนะคะ เราก็มาทำให้แล้ว นี่ทุกคนนี่ก็คือดาบของมิตสึรินั่นเอง นี่ไง คันโรจิ นี่ไง คันโรจิมิตสึรินั่นเองนะคะ ซึ่งดาบเขาจะเป็นรูปร่างแบบว่าเป็นคดๆงอๆเหมือนงูนะคะ เอาเป็นว่าหวานจะแบบแสดงท่าให้ดูแล้วกันว่ามันมีท่าอะไรมั่ง เอาอยู่ตรงไหนนะเรียบๆมันไม่มีที่เรียบๆเลยโอ้ตรงนั้นโอ้โหอสูรกำลังสู้กันอยู่แน่เลย เอาเป็นว่าเราอย่าไปสนใจเลยดีกว่าทุกคน มาท่าแรกนะคะ มันคือท่า อุ้ยโอ้อันนี้เร็ว อันนี้เร็ว นี่อันนี้เร็วจริงๆหวานจะมาบอกท่าชื่อท่าด้วยนะคะ ถ้าใครไม่อยากโดนสปอยหรือว่าอยากไปดูแบบว่าในอนิเมะทีเดียวก็กดข้ามตรงนี้ไปนะ ซึ่งมิตสึรินะคะก็คือปานความรักหรือว่าเสาหลักความรักนั่นเองนะคะ ซึ่งกระบวนท่าที่1นั่นก็คือความขาดในรักแรกนะคะ คือแบบขี้ขลาดอะไรแบบขลาดในรักแรกอะไรนี้นะคะ แล้วก็กระบวนท่าที่2นั่นก็คือความรักอันร้าวราน แล้วก็กระบวนท่าที่3นะคะก็คือหาพิรุณแห่งรัก ซึ่งแล้วก็กระบวนท่าที่4นะคะยังไม่ปรากฏหวานจะขอข้ามไปกระบวนท่าที่5เลยกันนะ กระบวนท่าที่5นั่นก็คือความรักสั่นคลอนกรงเล็บแห่งความสับสนโอ้ชื่อยาวมากจริงๆทุกคน แล้วก็กระบวนท่าที่6นะคะก็คือมรสุมรักโบกพัดพัดอะไรพัดพลิ้วแผ่วอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนชื่อมันอ่านยากมาก ซึ่งเราจะมาแสดงให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็ท่าต่อไปโอ้นี่ก็ยังรวดเร็วโอ้อันนี้กระโดดเองเฮ้ยนี่กระโดดเองเลยทุกคนอ๋อแล้วก็ท่าต่อไปนะโอ้อันนี้ก็กลับหลังอ๋อแบบตีแล้วก็กลับหลังอ๋อแล้วก็ อันนี้ก็ตีเร็วๆนะอ่ะเราจะมาลองกับเจ้าวัวผู้น่าสงสารนี้ปึ๊บ โอ้ทุกคนตายเลยตายเร็วด้วยไหนดูซิมีอีกหรือเปล่าอันนี้คนละท่าหรือเปล่าหรือว่าท่าเดียวกันอันนี้คนละท่าหรือเปล่าแน่ใจอ๋ออันนี้โอเคทุกคนหมดละน่าจะหมดแค่นี้เลยนะก็เพราะมันเป็นการเสียเวลานะคะทุกคนถึงว่าจะพูดสับสนไปบ้างก็ตามเถอะงั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะก็วันนี้อยู่กับพี่
นี่ทุกคนการเข้ามาในเซิร์ฟแล้วนะคะน่าเห็นไหมอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
fretozz เดี๋ยวทุกคนนะแล้วก็วันนี้นะครับ พี่จะมาเอาชีวิตรอดในโลกของดาบพิฆาตอสูรนะทุกคนนะ
แบบห้าหัว
ก็วันนี้เราก็จะแบบว่ามาหาสาวนะครับ
แบบว่า
ในแบบว่า
ฮะหาสาว
ในโลกของดาบพิฆาตอสูรนะทุกคนนะพอดีคือแบบว่า
อย่างนี้นี่เอง
หวานไม่อยู่บ้านทุกคนพี่ก็แบบว่า
โอ้อย่างนี้นี่เอง
แบบเรียกว่าหม้อผู้หญิงทุกคน
โอ
ทุกคนเราจะมาหม้อแบบว่านักล่าอสูรในแบบ
้อย่างนี้นี่เอง
ใน Minecraft ไม่ทุกคนนะ
เปลี่ยนจากช่วยเป็นแกล้งดีไหมนะ
แล้วก็ตามหานักล่าอสูรกับทุกคน
มัน
นี่พี่ก็เจอหมูป่านะครับมันจะกัดเราหรือเปล่าโอ้ยมันกัดเรามันกัดเราเอ้ย
เดี๋ยวใช้เสน่ห์ยาแฝด เดี๋ยวทุกคนหวานหมั่นไส้การหวานขอทีนึงนะทุกคน
มันกัดเราอ่ะมันกัดเรากัดทำไมวะเอ้ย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 
เพราะการบอกว่าการจะมาหม้อสาวนั่นเองเอาเป็นว่าหวานจะ
ไอ้เจ้าหมูป่า
แบบว่าจัดการการ
แกกัดฉันทำไมโอ้ย
อ้าวแล้วแมงมุมอยู่ตัวนี้ไปไหนนะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เอาแมงมุมหายทุกคนให้ตายเถอะ
จะเดินให้มันกัดทำไมก็ไม่รู้ โอเคทุกคนได้เวลาไปหาสาวทุกคน
ดูนะมันชื่ออะไร
ทุกคนคิดว่าแถวนี้จะมีสาวปะ
บราเธอร์
ผมว่าน่าจะมีนะครับเราต้องเดินหาเรื่อยๆโอ้ยมีแมงมุมไม่เจอสาวแต่เจอแมงมุมนะครับ
บราเธอร์ อ๋อนี่ไง นี่ทุกคนเรา
หุยนี่คือป่าอะไรกันเฮ้ยมีบ้านด้วยรู้สึกน่าจะมีสาวในบ้าน
นี่ทุกคน นี
มี่สาวๆไหมนะ
หวานจะ
ตัวอะไรเนี่ย
ปึ๊บ นี่
เอ้ย
นี่นี่
เอ้ยพ่นพิษด้วยตัวอะไรวะ
นี่เพราะว่าการแบบว่าบอกว่าจะมาหม้อสาวนะทุกคนมันก็เลยแบบว่า
นั่นมันแมงมุม โอ้ โอเคโอเคมันตายแล้วนี่มันตอนเช้า
หวานก็เลยว่าจะมาจัดการการนั่นเอง
นี่มันแมงมุมในเขาเรียกว่า
นี่ไง
ดาบพิฆาตอสูรใช่ปะ
ใช่แล้ว
ไอ้ น้องของยุยอ่ะเอ้ยยุยอะไรวะน้องของยุยน่ากลัวมากเอ้ยอีกแล้วอีกตัวนึง
ปึ๊บ พี่ หรือเปล่า <laughs>
โอ้อุ้ยโชคดีไปตอนเช้ามันตายโอ้ยผมใกล้ตายอ่ะคือผมอยากได้เขาเรียกว่า
ไอ้เย่ทุกคน หนุย อยากได้อะไรอ่ะอ๋อ
อยากได้เนื้อทุกคนหิวอ่ะนี่ไงเราเจอเขาเรียกว่าคนขายเนื้อสวัสดีคุณคนขายเนื้อผมอยาก
เนื้ออ๋อเอานี้แล้วกัน ขายเนื้อก็แย่แล้ว
<laughs> มาซื้อเนื้อคุณที่จริงเขาก็ไม่ใช่คนขายเนื้อนะครับคือเขาเป็นเขาเรียกว่า
อ่ะขอให้ เอาไปสิเอานั่นไงนั่นไงได้ละ
ช่างตีดาบนะครับอุ้ย เอ้ยเรามีแอปเปิลทองโอ้ขอบคุณนะคนขายเนื้อคนใจดีมากที่ให้ผม
ได้แล้ว หวาน เราจะมาจีบกันไงดีนะ
คุณขายเนื้อครับคือผมอยากรู้ว่าแถวนี้มีสาวๆป่ะคือผมแบบว่า
ดูมันทำตัวทุกคน
อยากจีบสาวๆอ่ะ
หมั่นไส้วะเอาไปอ่ะเราออกไปหาเขาเลยแล้วกัน
เอ้าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแถวนี้ก็ไม่มีสาวๆ
มันกิน
เอาเดินหนีเฉยโอ้ยช่างมันเถอะทุกคนนะ
เอาทุกคนเหมือนน่าจะติดบั๊กนะ
ก็ ผมว่าต้องออกตามหาเพราะว่าใครเดินอยู่อ่ะไอ
อ๋อนี่ไงได้ละมาละ เราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
อู้สาวสวยเฮ้ยเฮ้ยสาวสวย
สาวสวย สาวสวย
ว้ายเฮ้ยทุกคนก็มองตาผมด้วยไอ้เขินเขิน
โอ้โหดูมันทำตัวทุกคนแม่งหน้าเตะหน้าต่อยชิบหายเลย
เฮ้ยมองตาทำไมอ่ะโอ้ยเอ้ยคนเขาเดินมาผม
อะไรวะเนี่ย
เขาถือป้ายเนี่ยทุกคนเฮ้ย สาวสวยก็พิมพ์อะไรอ่ะเฮ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะ
<laughs> ตาย ได้ไหม ถ้าเธอ
เธอ
ไม่แคร์
เธอจ๋าเธออย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่อะไร
ไม่แคร์ไง
<laughs> ถ้าเธอไม่อะไร
ไม่แคร์
<laughs> เธอชื่ออะไรอ่ะเขาไม่แคร์เฮ้ยเราแคร์เธอนะว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะทำไมเธอสวยจัง
<laughs> เราชื่อมิซึริซึริ
เธอชื่ออะไรอ่ะเธอพูดไม่ได้หรอมิซึริค่ะเอ้ยชื่อน่ารักจังเลยอ่ะชื่อเหมือนแฟนเราเลย
ค่ะ ฮะอะไรนะ
เอ้ ยเขินนะดิเขินดิชื่อแฟนมาเลยเขินดิ
โอ้ยทุกคนดูมันทำตัวดิโอ้โห
<laughs> ทุกคนอย่าไปฟ้องหวานนะครับ
เดี๋ยวเรามามุกเสี่ยวอันแรกเลยดีกว่า
เอ้ยเธอ คือเราเมียจะบอกว่าเราชอบเธอมากเลยเราชอบเธอแต่เรามองเธออะ
อยู่ไกล
คือเราเห็นขาเธอเราก็ชอบเธอเลยอะ
โอ้โหมันชอบง่ายเกินไปหรือเปล่า
แล้วเธอก็มองตาด้วยแต่ว่าเธอก็น่าจะชอบเรานะ
อยู่ ในใจมากกว่า
เรามาเป็นแฟนกันเถอะ
<laughs> โอเคโอเค
ไม่อยากอยู่ใกล้ไม่อยากอยู่ไกลอยากอยู่ในใจมากกว่าเอ้าก็มาเป็นแฟนกับเราไงจะได้อยู่ใกล้ๆกันผมจำได้นะว่ามิสซิลลี่เป็นแฟนกับโอบานันแล้วโอบานันไม่โกรธเหรอ
อ้าว ไม่ได้เป็นแฟนกันแต่จิ้นได้แต่หวานจิ้นนะ
เขาไม่โกรธเหรอ อ๋อนี่คือเราเป็นชู้กัน โอ้โหโอ้โหเราเป็นชู้กันเลยเนี่ย
<laughs> นะเรามารักกันนะเป็นเป็นเป็น
ตกลงเป็นแฟนเราไหมอะ ตกลงเป็นแฟนเราไหม
เป็นเป็นไง
เป็นเหรออี เฮ้ยแต่เราอยากแบบเราอยากฟันดาบเก่งอ่ะช่วยสอนเราได้ปะ
ได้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 
เฮ้ยสอนแล้วด้วยนายแล้วเธอเก่งเรื่องไหนบ้างอะอยากรู้
โอเค เรื่องบน
แล้วเธอมีแฟนเอ้ยไม่มีแฟนถามบ้าเลยแล้วเธอมีลูกยังอะ
ยัง
อ๋อไม่มี
ก็มีลงมีลูกเลย
เรื่องบนเตียงเอ้ย
นวดไงนวด
<laughs> ใช่เหรอเฮ้ยเธอช่วยสอนหน่อยได้ไหมนวดไงอ๋อนวดหลังเออเราอยากโดน่นวดหลังจังเลยอ่ะพาเรานวดหลังกันได้ปะ
นวดไง นวดไงใช่ใช ได้ มาเดี๋ยวนวดให้
ค่อยนวดค่อยนวดตอนท้ายคลิปก็ได้เดี๋ยวสอนเราใช้ปานก่อน
โอเคโอเค
เพราะว่าเราเป็นแบบนักล่าส่วนฝึกหัดอ่ะ
โอเคเดี๋ยวมาตรงนี้
โอเคไปเลยที่รักเฮ้ยเราขอเรียกเธอว่าที่รักได้ปะ
โอ้โหที่รักเลยโอ้โหทำไมทำตัวอย่างนี้วะ
ได้ไหมเนี่ยได้ที่รักได้เปล่า
ได้ได้อะได้ได้
อุ้ยได้ด้วยเออขอบคุณนะ
ได้ได้ เอาเป็นว่าเราจะวางไฟก่อนนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันมืดมากๆแป๊บนึงนะขอปักไฟก่อน
เราอยากฆ่าอสูรมากเลยแต่เราไม่มีดาบไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย เราขอดาบหน่อยดิ
ได้
เฮ้ยเธอปักไฟเราด้วยเฮ้ยเธอนี่มันเป็นผู้หญิงที่ใจดีเลยขอตบตัวหน่อยดิ
ตบตูดการทุกคนทุกคนดูการมันทำตัวดิมันโคตรน่าหมั่นไส้เลย
นี่แน่ ผมว่าเขาน่าจะด่าว่าโรคจิตนะเราทำอย่างเงี้ยผมว่า
เออโคตรโรคจิตเลยเอาเป็นว่าเอาดาบให้เขาก่อนละกันนะ
ทำไมเธอหัวเขียวด้วยอะ
เอาดาบ
ไอหัวฝักกาด
เอาดาบนี้ไป
โอ้นี่ไงดาบขอบคุณนะ
เอาดาบนี้เอาชุดนี้ไป
เราต้องกดคลิกขวา
อุ้ย เอิ่ม
ว้าวรู้สึกว่าเราจะได้ปานวายุนะครับนี่เราก็มีชุด
แรงเกินนะ แรงแรงแรง
นักล่าอสูรด้วยนะทุกคน
อันนี้เอาไว้ก่อน
นี่ก็มีประมาณนี้เลยแล้วก็สามารถใช้ปานได้นะครับนี่
เอาชุดมา ได้มาเอาเป็นเราเป็นฟางดีกว่า
เราก็ใช้ปานวายุได้ใช้แบบ skill ได้
โอ้ฟาง
ว่าแต่เราฟันดาบไม่เป็นไม่ใช่เหรอวะเอาไม่เอา
ฟางอยู่ไหนอ่ะ
สงสัยอยู่ในสายเลือดพอดีแบบพอดีเก่งมาตั้งแต่เกิดอะ
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะทุกคน
นะโอ้นี่พลังโคตรเท่เลยเราลองฟัน
เดี๋ยวหวานขอหาก่อนนะ
เขาเรียกว่าคนขายเนื้อเลย
อ๋อนี่ไงเจอละ
โคตรเร็วทุกคนอีกาใครวะ
มา เราจะวางอันนี้ก่อน
ฟันทิ้งแม่ง
ฮึบ
นี
ฮึบ่ อ่ะเอาไป
นามเธอไม่ต้องสอนเราหรอกพอดีเราโหดแล้วเราจะปกป้องเธอเองนะ
ปกป้องเหรอ
ผมเป็นใครวะเนี่ยคือแบบเขาเป็นระดับเสาหลักแล้วเนี่ยอุ้ยหายไปไหนว้าวโหฉันชอบจริงเลยผู้หญิงที่แบบว่าต่อสู้เก่งเนี่ยจะได้แบบเราจะได้หลบอยู่ข้างหลังนะเธอไง
ไม่ต้องมาปกป้องแล้วหรอกเราจะปกอ้าวไหนบอกว่าจะปกป้อง
<laughs> เราอยากหลบอยู่ข้างหลังเธออะเราไม่กล้าสู้กับอสูร เราเป็นตุ๊ด้เราอยากฆ่าอสูรจริงแล้วอะเราไม่อยากแบบฝึกซ้อมกระลิงกิ้งกองอะไรเนี่ย
ไม่ได โอเค
ไม่ได้ต้องปกป้องโอเคจะปกป้องเธอเองนะ
อสูรจริงๆเหรอ โอเคเดี๋ยวเราขอเอาไปก่อนเมื่อกี้เราเผลอเอาทิ้ง
เราอยากฆ่าอสูรแล้วอะเราไม่อยากสู้กับไอ้พวกนี้เลยคือแบบเนี่ยมันกากเกินอะเข้าใจปะ
ได้ได้งั้นเรามาหาอสูรกัน
คือเราเป็นคนที่แบบเทพอะเอาเธอจะพาเราไปไหนเนี่ยไปล่าอสูรเหรอ
ใช่ไปล่าอสูรไง
เอาเธอบินได้
แล้วอสูรอยู่ตัวไหนวะ
โอ้ยแมงมุมผมเจอแมงมุม
อ๋อนี่ไงอสูรทุกคน
นี่ตายไป
โอ้เจอตัวใหญ่ด้วย
ไอ้พวกแบบว่าลูกน้องของลุยอะต้องตายซะ
มา อึ๊บนี่ไง
ว้าวรู้สึกมันเจออสูรที่มันมีกล้ามโอ้ยนี่รู้สึกมันจะเป็นพ่อของพ่อของลุยนะ
นี่ไงโอ้อันนี้ตัวพ่อนะคน แล้วตัวพ่อเป็นโคตรโคตรโหดอะ
พ่อของลุยเหรอแล้วไงพ่อของลุย
โคตรโหด เดี๋ยวดูซิมันอยู่ตรงไหนแล้ว
โอ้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 อสูรนี่อสูร
โอ้ นี่เน่
รู้สึกว่านี่จะเป็นแม่ของลุยหรือว่าพี่สาวก็ไม่รู้นะครับ
เน่ นี่เน
รู้สึก่ว่าเขาจะปล่อยยาใส่ผมแต่ผมไม่เคยสนใจแล้วผมจะฆ่าพ่อมัน
โอ้ พี่พ่อไปไหนวะ
ซึ่งผมกำลังจะตาย
<laughs> ไม่นะการตาย
<laughs> แล้วผมก็ตายนะครับรู้สึกว่าเราจะเกิดใกล้ๆนะโอเคเราวิ่งไปแป๊บเดียวก็ได้นะครับเอ้ยมิสซิลี่สวัสดีเราอยู่นี่เอง
<laughs>
มิสซิลิช่วยหน่อยดิมิสซิลิผมรู้สึกว่ามันอึดมากนะมิสซิลิ
มา เรากำลังช่วยอยู่ โอ้แล้วมันมืดมากเลยทุกคน
ที่รักจ๋าช่วยเขาหน่อยนะ
เขากำลังช่วยอยู่ค่ะเธอ
นี่ที่รักนี่โหที่รักผมโคตรเก่งอ่ะทุกคนเก่งกว่าพี่น้ำหวานอีกพี่น้ำหวานสู้ไม่ได้เลย
ช่วยอยู่ค่ะเธอ โอ้ทุกคนดูการมันพูดดี
ตายแล้วโอ้ย
ดูการมันพูดดี
พี่น้ำหวานคือแบบพี่น้ำหวานสู้ไม่ได้เลยนะครับแต่นี่แบบมิสซิลิช่วยปกป้องพี่อะครับก็เมียคนที่สองพี่เอง
โอ้ทุกคนดูมันทำตัว
ต้องรีบปีนขึ้นเขานะครับตอนนี้
ดูมันทำตัวทุกคน
เราตกเขาอะ
อ่ะเอาเป็นว่าเรา TP เข้ามาเลยแล้วกัน
เอาโอเคอยู่นี่เองเอาตายไปเหรอ
ตายแล้วเอาไปเอาไป
ขอบคุณนะที่รักแต่มันที่รักเก่งจังเลยอะดูดิสวยก็สวยเก่งก็เก่ง
เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
บึ้มก็บึ้ม
ปึ๊บฮะอะไรนะ
หมายถึงดาบบึ้ม
คนยามองเห็นกลางคืนมันชื่ออะไรอ่ะ Night Vision เหรออ๋อนี่ไงอันนี้
มีแมงมุมตรงนั้นด้วยแฮะ ช่วยพาเราไปล่าสุดอีกได้ปะเราต้องการแค่ความฮึกเหิมเอ้ยขอบคุณนะ
ใช่
ตาเราเธอให้น้ำยาเราอะไรแล้วเนี่ยตาเราสว่างมากเลย
น้ำยาแบบใช่ใช่น้ำยาแบบมองเห็นกลางคืนไงเปลี่ยน
ว้าว สวัสดีเจ้าเอกา
จากมองทางมามองเราได้ไหม
ว้าวสวัสดีครับ เราพาดิงตองมาก มาเธอจะสื่ออะไรกับเรา
ได้ไหม
ฟันทิ้ง
เออทุกคนดูดูดู
เปลี่ยนจากมองทางมามองเราได้ไหมได้สิก็เรามองเธออยู่ตลอดเวลา
เฮ้ ยแกโคตรเสียวเลย
เรามองหน้าเธอจริงๆนะเรากำลังมองหน้าเธอจริงๆ
มองหน้ามองหน้าอะไรทำไมมันมองต่ำจังวะ
เรากำลังหน้าเธออย่างเงี้ยเธอจะหนีเราไปไหนได้เธอต้องอยู่กับเรา
มองต่ำจังวะ
มีหมู่บ้านหรือเปล่าเราง่วงนอนมากเลยอ่ะ
ไม่รู้
เราอยากให้เธอนวดหลังให้เรา
นวดหลังเหรอได้มากกว่าหลังก็ได้มาพิมพ์ก่อน
มีไหมพาเราไปหมู่บ้านหน่อยเราอยากนอนหลับแล้วอ่ะแง่
มาก กว่า หลัง
ง่วง
ก็ได้
แง่นะ
มางงมาเงี้ยโอ้โหพูดกับหวานยังไม่เห็นอ้อนขนาดนี้เลยทุกคนดูมันทำตัวดิ
มากกว่าหลังก็ได้ เอ้าหมายถึงอะไรเนี่ยขานวดขาใช่ไหมอ๋อเอานวดขาโอเคโอเคไปพาเราไปนวดหลังหน่อยนวดขาด้วย
ใช่ใช่ แฟนไม่ว่าหรอมาแฟนไม่ว่าหรอ
แฟนไม่ว่าเหรอไม่มีแฟน
โอ้โห
เรามีแต่เธอจริงๆนะ
โอเค
ทุกคนถ้าบอกพี่น้ำหวานนะครับไปเราไปหาหมู่บ้านดีกว่าเดี๋ยวพาเราไปหาหมู่บ้านหน่อยเราจะไปนอนหลับเพราะว่าที่นี่มีอ่สูรเยอะมันอันตรายนะสำหรับพวกเรา
โอเค โอเค นี โอเค
ฆ่าทิ้งฆ่าทิ้ง
โอเคทุกคน
ไป
ดูการมันทำตัวทุกคนเปลี่ยนจากคอนเทนต์ช่วยเป็นคอนเทนต์แกล้งดีไหมนะเอาเป็นว่าเราจะออกตามหาทางนะทุกคนนะ
ชึบ หมู่บ้านอยู่แถวนี้ไหมนะ ไม่น่ามีนะครับแถวนี้หมู่บ้าน
นั่นสิ
หรือเราควรสร้างบ้านอะไรตีเราวะโอ้ยโอ้ขอบคุณนะเธอโอ้ยอะไรมาแตะต้องเราที่เธอฆ่าเลยโหดชิบเป่งเลย
โอเค ใช่ใช่เรารักเธอไงแต่ทำไมเราเป็นได้แค่มือที่สองวะเราไม่ได้ว่า
<laughs> โหดมาก ว้าวมีอสูรอีกแล้ว
ไม่ส่วนอีกแล้ว
ผมว่าเราควรจะตัดก่อนนะครับผมนะตอนไปถึงหมู่บ้านค่อยแบบมาอีกรอบดีกว่าเพราะว่าน่าจะใช้เวลาในการตามหายาวนานนะครับโอเคงั้นผมขอคับไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะตัดไปตอนถึงหมู่บ้านเลยดีกว่านะไปที่รักเดินทางกันต่อดีกว่านะ
นี่นี่ ใช่ใช่เพราะว่ามันน่าจะนานใช่ โอเคทุกคนไปเลย โอเคค่ะ
ไปที่รักเขาว่าใกล้ถึงแล้วนะ
โอเคโอเคตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละทุกคนเพราะว่าเรามานานมากเลยโอเคโอเค
เขาเหนื่อยมากเลยอ่ะเรามาทำกันข้างต้นไม้ดีปะ ทำกันทางต้นไม้เลย
ฮะอะไรนะทำอะไรนะ
ทำกับข้าวไงเราหิวมากเลยอ่ะเนี่ยเราหิวอ่ะ
โอเค โอเคโอเค
แอปเปิลมันไม่อร่อยอ่ะ
พูดไม่อร่อยงั้นเอาสเต็กไปนะ
บอกให้ทำข้างต้นไม้ก็ไม่ทำว่าคนอะไรแปลกๆว้าวนี่ไงหมู่บ้าน
เอ้าก็ขี้เกียจไง
เราถึงแล้ว
ไหนอะหมู่บ้าน
ไปที่รักเราไปนอนกันดีกว่านะ
อ๋อนั่นไงทุกคนโอเคโอเคง
ไปั้
นเราก็ไปกันเลยดีกว่าทุกคนนี่มันคลิปเอาชีวิตรอดหรือว่าคลิปช่วยหรือคลิปเอาชีวิตรอดกันแน่วะเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ไงบ้านของเราไอ้พวกนี้ใครวะฆ่าทิ้ง
ว้า โอ้ ทำไมทำตัวอย่างงี้วะ
แกไม่ใช่คนในบ้านของฉัน
นี่แน่
โอ้โอ้ที่รักทำไมที่รักโหดจังเลยมาเลยที่รักมานวดหลังเขาหน่อยเขาเหนื่อยมากเลย
นี่แน่ อ่ะทำไมมันกระโดดเงี้ย โอเค
เอ้ยนวดให้ถูกที่นะที่รัก
ได้
เอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างนั้นแหละสบายมากเลยที่รักอย่างนั้นแหละดีมากเออที่รักทำไมนวดแรงจังเนี่ยเตียงพังหมดเลย
<laughs> ว่าไง โอ้ย โอเคขอโทษแล้วกันเดี๋ยวเตียงใหม่ให้
เฮ้ยที่รักเนี่ย แรงเยอะจริงๆสมกับเป็นเขาเรียกว่าเสาหลักมิสซิริ
อ่ะเอาเตียงใหม่ให้
แต่เขาว่าขาเขาหายเจ็บนะอ่ะที่รักมานวดต่อเร็วเอานอนไม่ได้ละ
อ่ะโอเคโอเค
เฮ้ยนอนไม่ได้โอ้ยอดนวดต่อเลยที่รัก
ไปนะ
เขากำลังเข็ดหลังอ่ะ
เอาเป็นว่า time set แล้วกันนะทุกคน
ทำไงดีอ่ะ
time set
โอ้อาหารเยอะมากเลย
night
เหมือนเรามายึดแบบว่าขุมทรัพย์ของหมู่บ้านเลย
อ่ะ อันนี้
รัก
นอนนอน
เราว่าเรามาจูบดีกว่านะเฮ้ยฉันอยากจูบเธอจังเลยอ่ะเพราะว่าเธอสวยมาก
ไม่ จูบเลยเหรอ จูบเลยเหรอ
จู บ
จูบเลยเหรอ
จูบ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 
จูบ
เอ่ม
ชอบไหมคะคุณ fretozz ชอบไหม
เออ
เป็นไง เมียคนที่สองชอบไหม
เออ
หืม ว่าไงไม่มีแฟนด้วย
ช่วยด้วยทุกคนใครก็ได้ช่วยผมด้วย
บอกว่าไม่มีแฟนด้วย
ทุกคนช่วยผมด้วยทุกคน
ไม่มีแฟนด้วย
คนดูครับมันจะทำร้ายร่างกายผมครับคนดูคนดูช่วยด้วยทุกคน
เย็ด หืม หืม ออกมาเลยออกมาเลย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
นี่แน่